สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับในช่อง YouTube นะครับ ก็ดังเช่นเคยนะครับก็ได้นำเครื่องรางนะครับ ของหลวงพ่อมารีวิวให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับก็ได้นำเครื่องรางนะครับของหลวงพ่อกวยวัด โฆสิตารามนะครับหรือวัดบ้านแคเมื่อก่อนนะครับนี่นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับเป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยเลยนะครับ เล่มนี้นะครับเป็นเหล็กดำนะครับทั้งสองเล่มนะครับเป็นเหล็กดำนะครับ ซึ่งผมก็ได้บูชามานะครับจากบ้านหลังเดียวกันนะครับนี่ครับสองเล่มนี้ได้มาจากที่เดียวกันนะครับบ้านหลังเดียวกันนะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับฝักได้สูญหายไปนะครับเพราะว่า เจ้าของเดิมนะครับท่านได้ถอดฝัก เอาไว้ที่หนึ่งนะครับพอลูกหลานได้ย้ายบ้านนะครับฝักก็เลยได้สูญหายนะครับ เล่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นมีดชั้นครูที่ท่านไว้ทำน้ำมนต์รักษาผู้คนนะครับท่านจะเอาวางไว้ตรงปากบาตรนะครับตรงบาตรนะครับหรือหิ้งพระนะครับโดยไม่ได้นำฝักมาสวมใส่นะครับ ส่วนเล่มนี้ท่านจะใส่ฝักไว้ตลอดนะครับสวมฝักไว้ตลอดความเก่านะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเก่าเก่าเก่า เข้มขลังนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยที่ท่านทำมีดนะครับนี่นะครับเป็นเหล็กดำนะครับสังเกตดูได้เลย นี่นะครับเป็นควานช้างขนาดใหญ่นะครับ ความยาวนะครับ อยู่ที่16นิ้วเลยนะครับเล่มนี้นะครับแต่เสียดายนะครับที่ฝักได้สูญหายนะครับ นี่ครับท่าน รัดด้วยจีวรนะครับจีวร เก่านะครับท่านสังเกตดูนะครับนี่นะครับเป็นจีวรของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับ นี่ครับที่รัดไว้นะครับนี่นะครับ ท่านเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ นี่ครับ ซึ่งถือว่าท่านได้ตอกลายเองนะครับหลวงพ่อกวยท่านได้ตอกลายเองนะครับ เป็นเหล็กดำนะครับนี่ครับดูผ่านกาลเวลามากี่สิบปีนะครับ สนิมไม่ขึ้นนะครับ มีแต่คราบไคลธรรมชาตินะครับจับนะครับ นี่ครับมีส่วนผสมของเหล็กน้ำพีนะครับนี่ครับสนิมไม่ขึ้นออก ดำอมเขียวแวววาวเลยนะครับเล่มนี้ นะครับเนี่ยนะครับผ่านการใช้งานมานะครับ ดูคลั่งนะครับ ตั้งแต่ปลายมีดจนถึงด้ามปลายด้ามนะครับอยู่ที่16นิ้วนะครับ ด้านนี้นะครับตอก นะโมพุทธะนะครับ นี่นะครับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ นี่ครับอักขระคาถาของท่านนะครับ ช่วงปี 2500 นะครับที่ท่านตอกลายของท่านเองนะครับจนถึงปี 2507 ถึง 09 นะครับที่อาจารย์ทรงนะครับท่านได้มาช่วยตอกนะครับ ในประวัตินะครับผมก็ยังศึกษาไม่ ถึงยังไม่ลึกเท่าที่ควรนะครับก็พอรู้พองูปลานะครับ นี่นะครับสันเมธนะครับร่องรอยการผ่านการใช้งานมานะครับเล่มนี้ นะครับ มีด นะครับไม่มีฝักนะครับก็ยังถือว่า ความเข้มขังนะครับยังไม่ สูญหายมาลายออกนะครับก็ทำฝักขึ้นมานะครับใหม่ได้นะครับยกเว้นถ้าเปลี่ยนด้ามนะครับ ถ้าเปลี่ยนด้ามแล้วนะครับ ก็จะถือว่า มวลสารต่างๆในด้ามเก่านะครับก็ จะหลุดหายออกไปนะครับจะหลุดร่วงออกไปนะครับ แต่ถ้าฝักนะครับก็ ทำใหม่ได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อกลวยนะครับที่ท่านตามหาอยู่นะครับ ไปทำฝักใหม่ได้นะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ มาชมเล่มที่2นะครับเล่มนี้นะครับ ให้มาดูความเก่านะครับเป็นน่าจะเป็นมีดยุคเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ฝักนะครับ เล่มนี้อยู่ที่14นิ้วนะครับฝักรวมด้ามนะครับ ใบมีดจะอยู่ที่8นิ้วนะครับ นี่ครับกันรัดด้ามนะครับ ดูความเก่า นะครับนี่นะครับสมัยโบราณช่างโบราณนะครับไม่ได้รัดหวายนะครับ เล่มนี้ไม่ได้รัดหวายนะครับ นี่นะครับจะทำเป็นสลัก ตอกไว้นะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะมีสลักนะครับนี่ครับ นี่นะครับจะมีสลักอยู่2ตัวนะครับ แต่ถ้าอยากให้มีความแน่นขึ้นมานะครับ ก็ต้อง รัดหวายใหม่นะครับนี่นะครับ ดูตามกาลเวลานะครับเก่าเก่าเก่านะครับ ปี 2500 ขึ้นมานะครับนี่นะครับ เก่า ฝักกับด้ามนะครับยาวอยู่ที่14นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับส่วนใบอยู่8นิ้วนะครับเนี่ยครับดูสีเหล็กเก่านะครับเห็นไหมครับความวาว นะครับไม่มีสนิมนะครับ ตอกเป็นเพชรพญาธรนะครับตอกลายเพชรพญาธรนะครับ นี่ครับ ซึ่งถือว่าหายากมากแล้วนะครับ เดิมๆเก่าๆยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านจะตีเป็นเหล็กดำนะครับยุคต้นๆนะครับค่อยมาเป็นเหล็กขาว แล้วก็มาเป็นสเตนเลสนะครับ เห็นไหมครับ ดูความเก่านะครับ อักขระนะครับ ดูร่องรอยธรรมชาติจากตามร่องอักขระนะครับนี่นะครับเป็นเพชรพญาธรซึ่งเพชรพญาธรท่านก็เป็นเทพนะครับ ที่มี นะครับทางพุทธคุณไปทาง นะครับเมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับ นี่ครับป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับ นี่นะครับ เพชรพญาธรรูปงามนะครับ ด้านนี้นะครับเป็น ยันพุทธซ้อนนะครับนะโมพุทธยะนะครับ ท่านต่ออักขระพระคาถาไว้นะครับ เก่าๆแห้งๆนะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อกลวยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะครับผมที่ 061 059 1663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่ครับผมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ